สวัสดีครับผมอยู่กับช่องหมูแพมพาเพลิน Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเด้อ มื้อนี้มา เช็คอินอยู่ที่ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ ที่ได้มี โอกาสมาวัดหลวงปู่ศุขก็คือแบบว่าเคยอ่านใน ประวัติศาสตร์มาโดนนะครับผมในหนังสือเรียนก็เคยอ่านมา ครั้งแรกที่ได้แวะมาผมอยู่อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาทนะครับผม ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับผม นี่เป็นน้ำเจ้าพระยาถ้าขึ้นไป ฝั่งนี้ก็คือไปนครสวรรค์นะครับผมออกคันมาทางนี้ก็คือ ลงไป ชัยนาทนะครับผม คือไปอุทัยนครสวรรค์นะครับผมอยู่ทางหน้านะครับผม ทางหน้าวัดจะเป็นเอ่อ เป็นลานจอดรถนะครับผมแล้วก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ประวัติ ของ วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่ก็ไปสามารถศึกษาได้ในของ Google ได้เลยนะครับผม
ขามเฒ่าหรือเรียกว่าวัดปากคลองตามชื่อบ้านสร้างขึ้นเป็นวัดประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสองเดิมมีนามว่าวัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่าต่อมาคำว่า
นะครับเบิ่งบริเวณครับผม นี่เป็นกำลังเฮ็ดใหม่
อู่ทอง ตัดหายไปการสร้างวัดเริ่มมีสองสามีภรรยาได้บริจาคที่ดินเป็นที่สร้างวัดและมีบุตรชายชื่อ สุ ต่อมาได้อุปสมบทและได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ปกครองวัดนี้ ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า หลวง
นะครับผม น้ำน้ำนี่ น้ำจะไหล ลงไปทางชัยนาทนะครับผมเพราะว่ามันมันมันมาจากเอ่อนครสวรรค์นะ มีท่าเรือนำแต่ว่าท่าเรือข้ามไปบ่ได้ครับน้ำขึ้นช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับผม น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับผม เพราะว่าผมมาจากเอ่อมาเส้นสุพรรณนะครับผมสามศูนย์สี่เอ้ยสามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์นะครับผม ยิ่งตรงเลย ผ่านสุพรรณบุรีมาครับผมแถวสุพรรณบุรีน้ำท่วมนะฮะข้างทางนะสองข้างทางน้ำท่วมเพราะว่าน้ำมันล้นแหละ ว่างอาทิตย์ก่อนนี้มันสิท่วมขึ้นมาถนนสามสี่ศูนย์เลยนะครับผม แม่น้ำเจ้าพระยามันหนุนนะน้ำทะเลนะครับ ปลาปลาปลา แต่ว่าน้ำน่าจะไหลแห้งนะ แบบว่าลึกๆนะน้ำนิ่งไหลลึก ปากคลองมะขามเฒ่า ก็จะเป็นปากคลอง มันจะมีคลองอยู่อีกหนึ่งที่ตัดแม่น้ำเป็นแม่น้ำท่าจีนนะ แม่น้ำท่าจีนอยู่น่าจะอยู่เลย กันแม่น้ำท่าจีนนี่ขึ้นไปนี่น้อยหนึ่งจะเป็นตัดเป็นเป็นคล้ายๆเป็นแยกนะครับเชื่อมมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยาอีกที่หนึ่งนะ มีเพิ่นกำลังสร้างใหม่บ่บ่ได้มีโอกาสเข้าไปในวัดนะ พอมันค่ำแล้ว มันค่ำแล้วบ่ได้เข้าไปข้างในนะ โอกาสหน้าจะได้เข้าไปข้างในอยู่หรอก น่าจะได้ผ่านมา เดี๋ยวยางมาเบิ่ง เดี๋ยวนะครับล็อกล็อกรถก่อนล็อกรถก่อน เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่ง อันนั้น ศาลา ในน้ำนะ ครับผม เสียงเขาเลื่อยใหม่ทั้งไง อ๋ออะไรน่ากินแล้ว ลูกชิ้นลูกชิ้น ครับผม
พี่พี่พอ ห้าบาทขวด ห้าบาทอ่ะเอาห้าบาท จ่ายห้าบาทแล้ว
เจ็ดเก้าไม่มี
ชอบเลขไหนดูเลยนะจ๊ะ
เออผมว่าจะเอาเจ็ดเก้ามีเจ็ดสองเอ้ยเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวผมโอนตังค์นะเดี๋ยวกลับมาเอา
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมา
ได้ แป๊บนึง
เออ ไม้ละสิบใช่ไหมฮะ
อันนี้สิบบาท
เอาสามไม้ครับไอ้ลูกเอ็นใช่ไหมเนี่ย เนื้อ
เนื้อเอ็นอะไรดี
ของผมสามไม้ราดน้ำจิ้มเลยนะครับ
เอาสามไหม
ครับผม เดี๋ยวผมสั่งก่อนเดินทางครับผมเหลืออีกประมาณเดี๋ยวจะเดินทางไปสวนนกต่อนะครับผม สวนนกชายนาดในตัวเมืองนะ สั่งลอตเตอรี่ตอนแรกตามหาลอตเตอรี่เจ็ดเก้าครับ เจ็ดเก้าหาหลายแผงทั่วเลยบ่มี แบบเห็นแผงไหนบ่ได้ว่าจะซื้อหลายนะครับซื้อไว้พอติดเป๋าไว้ซื้อพอได้ลุ้นนะเจ็ดเก้าฝัน มันเอาเจ็ดเจ็ดครับผม ครั้งแรกมาวัดปากคลอง มะขามเฒ่านี่ก็เอาลุ้นกันเพื่อโชคดีครับผม เจ็ดเจ็ด นี่นะ เดี๋ยวมันตัวนี้เป็นศาลาอิหยัง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง พระวิหารริมน้ำ เขาปิดเขาบ่ให้เข้าไป วิหารริมน้ำเขาปิด กำลัง นี่นะครับผมบรรยากาศ มีโอกาสก็มาเที่ยวแหล้วครับมากราบสักการะหลวงปู่ศุขได้นะครับผม อยู่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับผม ถ้าออกจากบางบัวทองนนทบุรีก็เอ่อต่อกรุงเทพนี่นะครับผม ระยะทางประมาณร้อย สามสิบสี่สิบกิโลเนี่ยครับผมบ่ไกลบ่ไกลขับรถแป๊บเดียวขับรถสองสามชั่วโมง ยิ่งตรงมาเลยครับถ้ามาสายเอเชียก็ได้ครับผมถนนเป็นถนนใหญ่นะมาสะดวกแต่ว่า ผมมาเนี่ยผมมาสายสามสี่ศูนย์นะครับผ่านสุพรรณบุรีมาผม จริงๆถ้าถ้าเรามาเราจะผ่าน สุพรรณมานี่เราก็แวะเที่ยวสุพรรณก่อนก็ได้นะครับผม เอ่อ ตลาดสามชุกนะครับผมตลาดร้อยปีสามชุกเที่ยว ในสุพรรณก็มีหม้องเที่ยวนะครับผม หรือว่าแวะเที่ยวบ้านบางระจันของสุพรรณก็ได้ครับผม ศรีประจัน ครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเด้อช่องหมูแพมพาเพลิน Channel ครับผมโอเคครับผมบ๊ายบาย